คำนวณผลกำไรทั้งสายฟรีและสายลงทุน ลงทุนกี่บาท ได้เงินกี่บาท รวมถึงพยากรณ์อนาคตช่วง Open Beta จากโพลสำรวจเงินลงทุนจริง จะมีผลตอบแทนเท่าไหร่ ถ้าสนใจเรื่องนี้คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับผมเบนซ์จาก tech d l i f e ดอท คอม นั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณล้วนๆเลยนะครับว่าสายฟรีนะครับ แล้วก็สายลงทุนนะครับ ทั้งหมดนี้เราจะคำนวณให้ดูว่าเราจะสามารถสร้างเงินได้เท่าไหร่นะครับ เมื่อผมได้คิดแบบ close beta นะครับ แล้วก็ทำการพยากรณ์นะครับว่าเมื่อเป็นการ open beta แล้วเนี่ยจะมีจำนวนคนเข้ามาเท่าไหร่ และในแต่ละ pool เนี่ยน่าจะมี liquidity อยู่ใน pool เนี้ยสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่อง liquidity นะครับ หรือว่า pool นะครับผมแนะนำให้กลับไปดูเรื่องด้านบนนี้เลยครับผม หรือว่าใต้ description นี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญก่อนที่คุณจะรู้เรื่องนี้เนี่ย เพราะว่าผมจะไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับผม ก่อนจะไปดูกันนะครับ ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ให้กันด้วยนะครับ และถ้าใครมีคำถามสามารถทิ้งคำถามไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่กดเรียบร้อยนะครับ เราไปปวดหัวแล้วก็ดูพร้อมกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูสำหรับสายฟรีกันก่อนนะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับ จะต้องใช้ seed หรือว่าตัวเมล็ดพันธุ์นะครับ ที่ใช้ในการนำไปปลูกนะครับผม ยิ่งมี seed มาก ยิ่งทำให้ได้ตัวผลผลิตมากนั่นเองนะครับ เมื่อผลผลิตมากก็สามารถสร้างเงินได้มากนั่นเองนะครับ โดยก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะได้ crop เท่าไหร่นะครับ เราก็จะต้องรู้ก่อนว่า seed ที่เราหามาได้มันเท่าไหร่นะครับผม เราจะหา seed ได้จากการเข้าป่าแล้วก็เอาพวก resource ต่างๆที่เราหาในป่าเนี่ยนำมาแลกออกมาเป็น seed นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะคิดออกมาจากตัวจำนวนของ lodestone นะครับ lodestone เนี่ยเขาจะมีการ regen อยู่ที่ สอง ชั่วโมงต่อหนึ่ง unit นะครับ ดังนั้นเนี่ยใน หนึ่ง วันเนี่ยเราก็จะได้อยู่ทั้งหมด สิบสอง stone นั่นเองนะครับ เมื่อคิดออกมาแล้วเนี่ยจาก Energy นะครับ หนึ่งร้อย เมื่อเทียบออกมาเนี่ยก็คือว่าการหา resource ได้ หนึ่ง ตัวเนี่ยไอ้ resource ที่ว่าเนี่ยก็คือพวกวัตถุดิบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกไม้นะครับ พวกหินนะครับ พวกนี้เนี่ย เราใช้ สี่ Energy ในการฟัน หนึ่ง ครั้ง และจะได้ resource นั้นมานะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราสรุปแล้วออกมาก็คือจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ต่อการเข้าป่า หนึ่ง ครั้งนะครับ และใน หนึ่ง วันเราจะหาได้ประมาณ สามร้อย ชิ้นนั่นเองนะครับ เมื่อคิดออกมาเป็น seed แล้วเนี่ยจะสรุปอยู่ที่ สามสิบ seed ต่อวันนั่นเองนะครับผม ซึ่งในการคำนวณนี้นะครับจะไม่ได้คิดถึงว่าการที่เราไปหาของเพื่อมาเติม Energy นะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถหาตัว resource ได้มากขึ้น หรือแม้แต่ว่าใช้อุปกรณ์ที่ดีขึ้นนะครับ ที่ลดการใช้ Energy แล้วก็จะสามารถตัดต้นไม้หรือว่าพวกตีพวกหินนะครับได้มากขึ้นนะครับ พวกนี้ผมไม่ได้เอามาคิดด้วย แต่ถ้าเกิดคุณในการเล่นจริงเนี่ยคุณจะต้องใช้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะได้มากกว่าที่ผมได้คิดเอาไว้นะครับ ซึ่งส่วนนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็น base นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มใหม่ยังไม่มีอะไรเลยเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่ามี seed เท่าไหร่ เราก็มาดูกันว่าเราจะหา crop ได้เท่าไหร่นะครับ ในตัวแปลงเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สาม ส่วนนะครับ ก็คือ หนึ่ง คือมีตัว tomato นะครับ มี corn แล้วก็มี cabbage นะครับ ดังนั้นเนี่ยสามส่วนนี้เราสามารถลงได้ทั้งสามแปลงเลยนะครับ โดยผมจะสมมุติว่าเราเอาสามสิบ seed แรกเนี่ยลงไปที่ตัวมะเขือเทศนะครับ ต่อมาเนี่ย เมื่อวันที่สองนะครับเราก็จะเอาตัวสามสิบ seed เนี้ยไปลงอยู่ที่ข้าวโพดนะครับ โดยคุณจะเห็นว่าตัวมะเขือเทศเนี่ยจะยังอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีอัตราการเน่าเสียอยู่ที่ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ มะเขือเทศเนี่ยจะเน่าเสียเมื่อจบวันที่สองนะครับ วันที่สามมะเขือเทศจะไม่มีแล้ว ดังนั้นคุณจะต้องไปเก็บมะเขือเทศก่อนที่มันจะเสียในวันที่สองนั่นเองนะครับ และในแปลงที่สองคุณก็จะมีข้าวโพดที่คุณได้ลง seed ออกไปนั่นเองนะครับ ต่อมาเนี่ยเมื่อถึงวันที่สามคุณจะเห็นว่าตัวมะเขือเทศหายไปแล้วนะครับ คุณจะมีตัวข้าวโพดอยู่แล้วก็ตัวกะหล่ำปลีอยู่ตรงนี้นะครับ และเมื่อถึงวันที่สี่ คุณก็เอาตัว seed มาลงกับตัวมะเขือเทศใหม่นะครับ ตัวข้าวโพดก็จะหายไป แล้วก็จะมีตัวกะหล่ำปลีอยู่ตรงนี้นะครับ จากทั้งหมดนี้คุณจะเห็นว่าวันที่สอง สาม สี่นะครับ จะมีตัวพืชผลที่ทำการผลิตอยู่นะครับ อยู่สองแปลงนะครับผม ดังนั้นเนี่ยแปลงละสามสิบ seed จะสรุปได้ว่าทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ประมาณหกสิบ seed ต่อวันนะครับ ที่สามารถทำการผลิตผลิตผลให้เราได้ทั้งหมดนี้นะครับ ถึงตรงนี้ก็อยากจะให้จำไว้ก่อนนะว่าไอ้หกสิบ seed ต่อวันเนี่ยมันคือส่วนที่จะไปส่งผลต่อการคำนวณเรื่องของ crop นะครับ หรือว่าผลผลิตต่อไปนั่นเองนะครับ ต่อมามาดูในส่วนสำคัญนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงระหว่างตัว Closed Beta กับตัว White Paper ที่ได้แจ้งออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งมันส่งผลต่อการผลิตตัว crop ออกมานะครับ ดังนั้นก็เลยอยากจะให้รู้ตรงนี้ไปด้วยนะครับ นี่คือตาราง reward ในการทำฟาร์มนะครับ ว่าในแต่ละฟาร์มเนี่ยจะได้ reward ออกมาเป็น crop เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูกันว่าตัว ไอตัว corn นะครับ ก็คือตัวที่ใช้ seed นะครับสามตัวแรกเนี่ยก็คือ tomato corn แล้วก็ cabbage เนี่ยนะครับจากที่ผมดูแล้วเนี่ยแล้วก็ได้คำนวณออกมาเนี่ยตัว white paper กับตัว closed beta เนี่ยไม่มีความแตกต่างนะครับ เท่ากันเหมือนเดิมเลยนะครับผมจากที่แจ้งเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้ในคลิปก่อนแล้วนะครับ ว่ามันได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับผม ก็ถ้าใครอยากดูวิธีการคำนวณนะครับ สามารถไปดูได้ที่ลิงก์ด้านบนนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือส่วนของตัว K Cup นะครับ ก็คือสาม pool ถัดมานะครับ ก็จะเป็นอย่างเช่นตรงนี้นะครับ จากที่แจ้งไว้นะครับ ตอนแรกเป็น ยี่สิบห้า นะครับ จะถูกเปลี่ยนมาเป็น ยี่สิบสี่ นะครับผม และส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงอีกสองส่วนก็คือฝั่งขวานะครับ Base Reward per block นะครับ จากตอนแรกที่แจ้งไว้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสามสี่ นะครับ แล้วเกิดคูณกลับมานะครับ เป็น Crop Reward per block เนี่ยจะอยู่ที่ สามจุดสอง นั่นเองนะครับ จากเดิมเป็น สองจุดห้า หมายความว่ามันเพิ่มขึ้นนะครับผมจากเดิมเนี่ยที่ผมได้เคยคำนวณเอาไว้ในคลิปก่อนนะครับ ในคลิปนี้ จะใช้ rate นี้ในการจัดการนะครับผม ซึ่งวิธีการคำนวณต่างๆ ผมจะไม่พูดถึงแล้วนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็วุ่นวายนะครับ ผมได้ไปคำนวณย้อนหลังกลับมา ซึ่งมันก็จะเป็นหน้าตา Excel แบบนี้ครับ และมันเป็นการยากที่ผมจะอธิบายให้เข้าใจทั้งหมดนั้นนะครับ ดังนั้นผมจะยก result มาตรงนี้เลยนะครับผม และถ้าใครไปลองคำนวณแล้วแตกต่างกันก็มาแชร์กันได้นะครับ ในต่อไปครับก็คือการใช้ เค ยู เอส ดี ที นะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบ เท่านะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าใช้ ยี่สิบ เท่าเท่าเดิมนะครับ ในส่วนที่เขียนว่าตัวคูณนะครับวงเล็บ x แล้วก็เขียนว่าของรางวัล per block นะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบ เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าตัวส่วนของ base reward per block เนี่ยมันต่างกันก็คือมันเท่ากับตัว K ครับที่เปลี่ยนในปัจจุบันนี้นะครับ ดังนั้น reward ของ crop per block เนี่ยก็เลยจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ซึ่งมากกว่าเดิมนะครับ จากเดิมอยู่ที่ สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ ดังนั้นผมจะสรุปได้ว่า สาม ส่วนนี้นะครับก็คือ หนึ่ง ตัวที่ใช้ seed นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบเก้า crop per day นะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือส่วนที่ใช้ K ครับนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ด crop per day และส่วนที่ สาม ก็คือส่วนของ K ครับจะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ crop per day นะครับ ซึ่ง crop เหล่านี้เนี่ยจะถูกแจกจ่ายให้กับคนที่ไปลงใน pool นั้นๆนะครับ ทุกคนจะได้รับ crop นี้ทุกคนนะครับ โดยจะแบ่งตามจำนวนเงินที่ลงเข้าไปใน pool นั้นๆ นั่นเองนะครับผม คราวนี้เรามาเริ่มต้นด้วยสายฟรีกันก่อนนะครับ สายฟรีที่ใช้ seed อย่างที่ผมว่าก็คือ crop เรารู้แล้วนะครับ เรามีอยู่ หมื่นสามพัน กว่าๆเมื่อเราใช้ seed ที่ผมได้ลงใน pool นี้จริงนะครับ ในช่วง closed beta เนี่ยก็คือผมลงไป สาม seed เมื่อคิดออกมาจากตัวนี้ liquidity นะครับอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ seed นะครับ เมื่อคิดออกมาเนี่ย seed ของเราที่เราลงไปเนี่ยเทียบกับ pool นั้นเนี่ยเราจะมีอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสองเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อนำอัตราส่วนที่เราลงไปใน pool นี้กลับไปคูณตัว crop ที่เขาแจกต่อวันเนี่ยก็จะออกมาอยู่ที่ เจ็ดจุดสองหนึ่ง crop per day นะครับ ซึ่งเท่ากับตัวรูปทางฝั่งซ้ายนะครับ จะเห็นว่า produce rate นะครับ เจ็ดจุดสองหนึ่ง crop per day ซึ่งเท่ากันนั่นหมายความว่าสิ่งที่ผมได้คำนวณมาเนี่ยตรงนี้มันถูกต้องแล้วนะครับ ซึ่งผมจะเอา rate ตรงนี้ ไปจัดการคำนวณต่อไปนะครับสำหรับค่าต่างๆที่โชว์ในตอนนี้นะครับ คุณเอาไปกดเครื่องคิดเลขตามผมเนี่ยมันจะได้ไม่เท่าผมนะครับ เพราะว่าผมคำนวณทั้งหมดมาจาก Excel แล้วก็ เอาแค่จำนวนทศนิยมน้อยๆนะครับมาลงในนี้ให้เห็นนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงแล้วมันมีเป็น สิบ หลักเลยครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะคำนวณออกมาเนี่ยคิดตามในหน้านี้ก็จะได้ไม่เท่ากับผมนะครับ ต่อไปเราก็จะมาคำนวณกลับว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ seed ตามที่เราได้คำนวณไว้ตอนแรกนะครับ ว่าเราใช้ได้ หกสิบ seed นะครับ เราจะสามารถสร้างตัว crop ได้มากที่สุดสักเท่าไหร่นะครับ ก็เราก็เอาตัวนี้ seed กลับเข้ามานะครับหกสิบ seed รวมถึง pool ตอนนี้นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ และเมื่อหารกันออกมาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สรุปก็คือเราจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสอง crop per day นั่นเองนะครับ และสุดท้ายเราจะได้ Lumi ออกมาอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่สอง Lumi ต่อวันนะครับผม จากเมื่อกี้นี้นะครับ เราได้ Lumi ออกมาแล้ว เราก็จะมาคำนวณออกมาเป็นจำนวนเงินนะครับ ก็คือเอา Lumi นะครับไปคูณกับราคาของ Lumi ณปัจจุบันในหน่วยของ K-Cup นะครับ แล้วก็เอาไปคูณกับ K-Cup ด้วยเงินปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสาม บาทต่อ หนึ่ง K-Cup ก็จะออกมาอยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้าแปด บาทต่อวันนั่นเองนะครับผม นี่คือ Data สำหรับช่วง Close Beta นี้นะครับจำนวนคนที่อยู่นี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับ และถ้าเกิดเราจะไปคิดว่า User หนึ่งพัน คนเนี่ยเปลี่ยนเป็น ห้าพัน คน มันจะเป็นอย่างไรบ้าง และที่ผมเลือกเลขเป็น ห้าพัน คน เพราะว่าใน Telegram เนี่ยตอนนี้มีอยู่ประมาณ หกพัน กว่านะครับ และผมคิดว่าอย่างน้อยคนที่เล่นเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าพัน คนนี่แหละ ก็จะได้คิดคำนวณกลับออกมานะครับ ก็คือถ้าหาร ห้า เข้าไปเนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเก้าหก บาทต่อวันเมื่อเกิด Open Beta นะครับ แต่ผมคิดว่าคงไม่มีใครฟิตขนาดที่จะทำอะไรทุกวันเข้าป่าขนาด สิบสอง ครั้งได้ขนาดนี้หรอก ผมก็เลยคิดว่าอาจจะอยู่แค่ครึ่งเดียวนะครับ อยู่ที่ สองพันห้าร้อย คน ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ แปดจุดสามเก้า บาทต่อวันนั่นเองนะครับ แต่ที่ดูมาตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าในการเล่นเกมนี้ก็สามารถที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นได้นะครับ แล้วก็สนุกไปกับตัวเกมนะครับผม ซึ่งไม่มีเกมไหนนะครับที่เราเล่นในเมื่อก่อนนี้เนี่ยมีแต่เติมเงินเสียเงินอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเกมนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราเล่นแล้วก็มี reward แจกจ่ายออกมานั่นเองนะครับ เหมือนเป็นเงินปันผลให้เราส่วนหนึ่งนะครับผม และจากที่ผมได้แจ้งนะครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเอาของกินนะครับมากินเพื่อเพิ่ม energy นะครับ แล้วก็สามารถหา resource ได้เพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่าจะใช้พวก อุปกรณ์สวมใส่ต่างๆทำให้เราใช้ energy น้อยลงในการที่จะจัดการตัว energy นะครับทำให้เราสามารถที่จะหา resource ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ และเมื่อเราเข้าป่าอยู่เรื่อยๆนะครับ เราก็จะมีโอกาสได้เจอกล่องนะครับที่จะมีการสุ่มเจอ เอ็น เอฟ ที ที่น่าสนใจนะครับ ซึ่ง เอ็น เอฟ ที ต่างๆ พวกนี้เนี่ยสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนเป็น Lumi เป็นเงินได้อีกในตลาดนะครับ และในอนาคตก็จะมีการทำอย่างอื่น เช่นการตกปลานะครับ พวกนี้ก็จะสามารถหาเงินให้กับเราได้อีกในอีกส่วนหนึ่งนะครับผมครับ แล้วก็ทำให้เราสนุกไปกับตัวเกมไปด้วยนะครับผม ต่อมานะครับสำหรับสายลงทุน หลายคนน่าจะรอสิ่งนี้กันมานานนะครับสำหรับสายลงทุนครับผมก็จะพิสูจน์ให้ดูกันว่าไอ้เจ้าตัวสูตรเนี้ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับก็คือตัว crop เนี่ยผมอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ผมมีการลงตัว stem นะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบจุดเก้าห้า นะครับ คิดออกมาเป็น แปดสิบหกจุดหก ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ทำไมผมต้องคิดออกมาเป็น ยู เอส ดอลลาร์ เพราะว่าจากภาพนะครับ คุณจะเห็นว่าล่างซ้ายเนี่ยจะเขียนว่า total liquidity นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ นั่นจะเห็นว่าใน pool นี้เขาคิดจาก ยู เอส ดอลลาร์ ดังนั้นเราก็จะต้องเอาไอ้ stem เราเนี่ยไปแปลงเป็นดอลลาร์ก่อนนะครับ เพื่อที่จะคิดกลับมานะครับว่าว่าเราเนี่ยอยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์ของ pool นี้นะครับ โดย rate ผมใช้ดังนี้ครับ ก็คือ ศูนย์จุดสี่แปด K ครับต่อ stem นะครับ ซึ่งเป็น rate ที่ถูกกำหนดไว้ในตัวเกมนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับใน pool นี้มีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่ง พันสี่ร้อย ดอลลาร์นะครับ แล้วก็เมื่อคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ เราอยู่ใน pool นี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อคิดว่าเป็น crop นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเก้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับภาพฝั่งซ้ายก็คือ produce rate สี่ร้อยสิบเก้าจุดสี่เจ็ด นั่นเองนะครับ นั่นแสดงว่าตัวนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ดังนั้นผมก็จะเอา Data ส่วนนี้ครับไปใช้ในการคำนวณต่อไปนะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราแปลงออกมาเป็น Lumi เราจะได้อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสี่เก้า Lumi ต่อวันนะครับผม เมื่อเรารู้แล้วว่าได้ สี่สิบเอ็ดจุดสี่เก้า นะครับ คิดออกมาเป็นเงินบาทจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด บาทต่อวันนะครับ และเมื่อเราเปลี่ยนจาก User หนึ่งพัน คนเป็น ห้าพัน คน ผลออกมาจะเป็นอย่างไรบ้าง ผมได้ทำการเปิดโพลไปใน YouTube นะครับ เพื่อที่จะซาวเสียงว่าเอ้ยตอนนี้มีหลายคนที่สนใจเกมนี้และ อยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยอยากจะเข้ามาลงทุนด้วยเงินเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมได้มาแล้วนะครับจากการโหวตของคนทั้งหมด ห้าร้อย คนนะครับโดยประมาณ โดยผมก็จะใช้มาเป็นตัวอย่างในการที่จะทำตัว liquidity เมื่อมีการเปิดเกมนั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เพราะว่ามันเป็นการสุ่มคน ห้าร้อย คนจากทั้งหมด ห้าพัน กว่าคนนะครับ ดังนั้น Data ส่วนนี้ก็ใช้เป็นการคำนวณคร่าวๆให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผม ซึ่งยังไงจะต้องมีการผิดพลาดแตกต่างจากเวลาที่เปิดเกมจริงอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็อย่าไปซีเรียสเยอะนะครับว่ามันจะต้องได้อยู่ประมาณเท่านี้มันผิดมันผิดมากผิดน้อยอะไรเงี้ยก็ให้ดูเป็นตัวอย่างไปนะครับ หลังจากที่เปิดโหวตไปนะครับผลก็ได้ประมาณนี้ครับ จากทั้งหมด User นะครับ ห้าพัน คนนะครับ มีอยู่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ต้องการเล่นฟรีนะครับผม ก็เทียบออกมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย User นะครับ และมีอยู่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ต้องการลงเงินอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท มี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องการลงเงินประมาณ หนึ่งหมื่น บาท สองเปอร์เซ็นต์ ลง สามหมื่นห้าพัน บาท และ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ โดยรวมออกมาแล้วจะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้า ยู เอส ดี นะครับผม ดังนั้นเนี่ยผมก็จะเอาไอ้ เก้าแสน กว่าเนี่ยไปใช้ในการคำนวณต่อนะครับ เมื่อ User นะครับเปลี่ยนจาก หนึ่งพัน คนเป็น ห้าพัน คนนะครับ Liquidity ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน นะครับ และทั้งหมดนี้มีทั้งหมด หก pool ก็คือมี pool ของ K-Cup และก็ pool ของ ยู เอส ดี ที ด้วยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย K-Cup มี สาม pool ยู เอส ดี ที มี สาม pool นะครับ ดังนั้นผมก็จะเอาหาร หก ไปเลยครับ เพื่อจะได้เห็นว่าถ้า หนึ่ง pool ตัวนี้ที่เป็นคอน K-Cup เนี่ยจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ โดยเงินที่จะได้ออกมาก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เมื่อคิดออกมานะครับว่าตอนแรกเรามีเงินลงไปเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดหก นะครับ เมื่อเอามาหารออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ คิดออกมาเป็น สามสิบ crop ต่อวันนั่นเองนะครับ เมื่อเราได้มาแล้วว่าเป็น สามสิบจุดศูนย์ห้า crop ต่อวัน เราคิดออกมาจะอยู่ที่ สี่จุดสี่สอง บาทต่อวันนั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าจะคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็คือ cost ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับ เราเงินเราลงเงินไป สองพันเก้าร้อย เราจะได้ profit ต่อปีนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม บาท ดังนั้นเนี่ยถ้าคิดออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ เอ พี วาย อยู่ที่ ห้าสิบห้าเห้าเปอร์เซ็นต์ โดยสรุปแล้วก็คือ เอ พี วาย อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ พี วาย ในที่นี้ก็คือผลตอบแทนต่อปีนะครับผม จากเงินที่ลงทุนไป สองพันเก้าร้อย ได้กลับมา หนึ่งพันหกร้อย เมื่อสิ้นปีนั่นเองนะครับ โดยค่า เอ พี วาย นี้จะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับ โดยอ้างอิงจากจำนวนเงินที่อยู่ใน pool แต่ละ pool นั่นเองนะครับ ยิ่งมีเงินอยู่ใน pool มาก มีคนสนใจลงมาก ก็ค่า เอ พี วาย จะต่ำลง เพราะว่ามันจะเกิดการเฉลี่ยกันออกไปนะครับ แต่ว่าไม่ได้เกิดที่ตัวนี้เสมอไป เพราะว่าจะอยู่ที่ค่าของเหรียญลูมี่ ค่าของเหรียญ K ครับ อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ พวกนี้จะเกี่ยวข้องกับ เอ พี วาย ตัวนี้ทั้งหมดเลยครับ และถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับ เอ พี วาย เอ พี อาร์ นะครับ สามารถไปดูได้ที่ อี พี หนึ่ง ด้านบนนี้ได้เลยครับ ผมได้พูดถึงเรื่องพวกนั้นไว้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าผมต้องการออกมาเป็นตารางเลยนะครับ ให้เห็นว่าคุณอยากได้เงินเท่าไหร่ คุณต้องลงทุนเท่าไหร่ครับ แต่ตารางนี้ถ้าคุณอยากได้เงิน สามพัน บาทต่อวันนะครับ คุณต้องลงทุนอยู่ทั้งหมด หนึ่งล้านเก้าแสน บาทนะครับ และถ้าคุณมีทุนน้อยหน่อย คุณอยากได้น้อยนิดนึง เอาลงมา หนึ่งพัน นะครับ เหลือ หกแสนหกหมื่น นะครับ และ ห้าร้อย อยู่ที่ สามแสนสามหมื่น นะครับ แล้วก็ สามร้อย อยู่ที่ แสนเก้า หนึ่งร้อย นะครับ อยากได้ หนึ่งร้อย บาทต่อวันอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน สามสิบ บาทอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน และ ห้า บาทอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทครับ โดยทั้งหมดนี้อ้างอิงจากข้อมูลณปัจจุบันก็คือช่วง close beta นี้นะครับ โดย มี Lumi อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปด เค ครับ และ หนึ่ง เค ครับ จะมีค่าอยู่ที่เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดสาม บาทนะครับ ในขณะที่ ยู เอส ดี นะครับ เท่ากับ สามสิบสามจุดแปด บาท และสเต็มตอนนี้มีขายอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่แปด เค ครับ นั่นเองนะครับผม จากที่ดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ให้ผมดูได้นะครับผม ก็จะได้ discuss กันนะครับว่าคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ จากที่คำนวณไปทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของการฟาร์มอย่างเดียวนะครับ ยังมีส่วนอื่นที่น่าสนใจอีกก็คือการที่เราไปหาของในป่านะครับ เจอ เอ็น เอฟ ที ที่มีมูลค่าสามารถที่จะนำมาขายทอดตลาดได้นะครับ ซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญในการทำให้เราได้ตัวผลกำไรที่ค่อนข้างเยอะนะครับผม และยังมีกิจกรรมอื่นๆนะครับที่ยังไม่ได้เปิดตัวเช่นการตกปลาและพวกนี้ต่างๆลอตเตอรี่นะครับ พวกนี้เนี่ยจะสามารถสร้างผลกำไรได้เพิ่มขึ้นกว่าการฟาร์มอีกนะครับผม อย่างไรก็ตามนะครับทั้งหมดนี้เป็นเกม ซึ่งเป็นเกมที่เอาไว้เล่นเพื่อความสนุกแหละครับ แล้วก็มี reward เป็นผลตอบแทนนั่นเองนะครับผม ซึ่งเมื่อเทียบกับเกมสมัยก่อนที่เราได้เล่นกันมาเนี่ย พวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคาบาวหรือที่ผมเคยพูดถึงก็ตามเนี่ย พวกนี้เติมเงินเสียตังค์อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าในเกม เอ็น เอฟ ที ในสมัยใหม่เนี่ยก็จะคือมี reward คืนให้กับผู้ที่เล่นด้วยนะครับผม แต่ก็ไม่แนะนำนะครับให้ขายบ้านขายรถเพื่อเอามาลงในเกมอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อตัว impermanent loss นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ด้านบนนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของราคาเหรียญนะครับ พวกนี้เนี่ยเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่ทางทีมผู้พัฒนาได้แจ้งไว้นะครับในการตอบคำถามใน Discord นะครับ ก็บอกไว้แล้วว่าการลงทุนนะครับ พวกนี้ ควรจะศึกษาแล้วก็มีความรู้พวกนี้ให้มากนะครับผมก็สามารถที่จะศึกษาได้จากคลิปต่างๆที่ผมเคยได้ทำออกมานะครับก็สามารถกลับไปดูกันได้ครับว่ามีส่วนไหนที่ต้องระวังบ้างนะครับเพื่อที่จะให้มีความรู้มากขึ้นนะครับในเรื่องของ DeFi ทำให้เราเล่นเกมแบบมีความสนุกสนานแล้วก็ได้กำไรไปในตัวนั่นเองนะครับและถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สามารถทำคลิปต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้เข้าใจไม่เข้าใจอย่างไรบอกกันได้นะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ